สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับพวกเราฮากเลือดไปเตอะนะครับ วันนี้ มาอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเกมให้เล่นนะครับ คือกติกาก็คือ ใครกินสิ่งของเหล่านี้นะครับ แล้ว ห้ามออก reaction นะครับ หรือห้ามแสดงสีหน้าอาการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรให้กินบ้างนะครับ ครับ อันแรกนะครับ มะขามนะครับมะขามเปียกนะครับ เปรี้ยวนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ มะนาวนะครับ และ อันที่สามคือพริกนะครับ และอย่างสุดท้ายคือนี่ครับ หอมแดงนะครับ กินเผ็ดๆนะครับ เรามากินหอมแดง
สมุนไพรไทย
นะครับ ครับ ถ้าใครกินแล้วออกอาการนะครับ นี่นี่ครับนี่
ครั้งละกี่อันครับ
นี่นะครับ เมนูละสามอันนะครับ
ออกอาการหนึ่งครั้งโดนสามอัน
หนึ่งครั้งโดนสามอัน
โอเค
เดี๋ยว ถ้าใคร โดนหนีบเยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวตอนสุดท้ายเราจะมี บทลงโทษนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าบทลงโทษคืออะไรนะครับ ครับ เดี๋ยวอย่างแรกเลย มะขามเปียกนะครับ อ่านี่
คนละอันเลยอ่ะ
ตัวใหญ่กินอันใหญ่ครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้รูดได้ไหม
มะขามเปียก
รูดได้ไหม
ไม่ได้ครับกินทั้งชิ้นครับกินทั้งชิ้นนะครับเอาหันหน้ามาทางกล้องครับ เดี๋ยวให้กรรมการดูนะครับ นี่เรามีกรรมการนะครับ เอาครับ หนึ่งสองสาม
หลุดหลุดอ่ะ
เปรี้ยวครับ เปรี้ยวนะครับ เคี้ยวครับเคี้ยวเคี้ยวครับ
เดี๋ยว
เคี้ยวครับ
มันหวานแล้วใช่ไหม
ทำไมมันหวานยังวะ
เคี้ยวครับ หมดแล้วครับอืม ผมหมดแล้ว น้ำตาไหลน้ำตาไหล โอ้ยน้ำตาไหล
อุตส่าห์กลั้นใจเกินแล้วนะ
หมดยังครับ
มันกินไม่ได้มัน
เอาเคี้ยวครับกินไม่ได้เคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียดครับเดี๋ยวก็คืนได้นะครับ เอามากล้องมากล้อง ของผมกับคุณโน้ตหมดแล้วนะครับอ้าวอ้าปากหน่อย อ่าหมดแล้วนะครับ
หมดแล้วครับ
แสดงอาการไหมครับกรรมการ ไม่มีนะครับโอ้โอเค
น้ำตาแตก
ชิ้นแรก คุณโน้ตโดนนะครับ
หมดแล้วครับ หมดอันแรกแล้วครับแสดงอาการได้ครับ
อ่ะ เอาไปสองอัน
เอาอะ
สองอัน
อ๋อสองอันเหรอ
เออหนีบในดีวะ
อีกเลยอ่ะ
หนีบเลยครับ
หนีบด้านล่างเลย
อาชิ้นแรกเบาๆครับหนีบหูนะครับ
อ่า โอ้ชิ้นแรกเบาๆครับหนีบ
อืม
เอาอันนี้ให้สองอันเหรอ
อืม อันนี้ชิ้นละสามไง
เร็วๆ
นี่ครับ
เออมา กระพริบตาไม่ได้เลย ต่อเลย
อย่างที่สองนะครับอย่างที่สองครับ
มาชิ้นต่อไปแล้วครับเจ็บหมดแล้ว
ไม่เอานะครับ ตอนนี้ โน้ตไม่ไหวแล้วนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออเอา เอาพริกก่อนไหม
นะ
อืมมีเปรี้ยว
เดี๋ยวพริกปิดท้ายพริกปิดท้าย
เปรี้ยวเพิ่งไปเมื่อกี้เอง
เอาละงั้นนี่หอมแดง ตัวใหญ่กินอันใหญ่นี่
ไอ้ละเพราะอันใหญ่นี่แหละ
อย่างที่สองครับเปลี่ยนเป็นหอมหอมแดงนะครับ ใครยอมสีหน้ากันครับ
เอานะ
เดี๋ยวมะขามยังติดฟันเลย
มันอมมะขามไปเปล่าเนี่ย
เอาโชว์นะครับโชว์กล้อง นะครับหอมแดงนะครับ สามสองหนึ่งไป เคี้ยวได้นะครับ รสชาติล้ำลึก
หมดแล้ว
มึงคุยมาได้ไง
หมดแล้ว โดนแน่
หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ
ออกอาการแน่
เห็นไม่หมดหรือใครทิ้งก็โดนครับ
เอาดิ อันเนี้ยเนี่ยออกอาการแล้วเนี่ยออกอาการแล้วเนี่ย
ตาก็หยิบ
อ๋อ อ่า
เอามานี่
อืม
สามอัน
มาของอันนะ
เอาให้สองครับ
สองอันเลยใช่ไหมเอามาแก้แค้นหน่อย
เอาตรงไหนดีวะ นี่
อ่ะเออนี่
นี่ชิ้นนี้เบาๆนะครับ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ อดต้องเจ็บ
โอ้อะไรกันแล้วเนี่ยมีผมคนเดียวนะครับที่ยังไม่โดน ตรงนั้น
เดี๋ยวก็รู้
เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวก็รู้ มะนาวอีกแล้ว เปรี้ยวอีกแล้วเลย
เอาอะไรดีชิ้นต่อไป อ่ะมีให้เลือกสองอันเอาอะไรดี
มะนาวครับ เดี๋ยวพริกเนี่ยเราเอาไปเผ็ดตอนสุดท้ายดีกว่า
มะนาว เผ็ดก่อนได้ไหม เผ็ดก่อนได้ไหม
เผ็ดก่อนมันจะนาน
เดี๋ยวแก้ด้วยมะนาวไง
อ๋อโอเคเอาไหนก็ได้เลือกเลยครับ
อันนี้หนีบอะไรวะ
เออเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
เจ็บอ่ะเจ็บ
เออรู้อย่างก็เจ็บ
มีผมคนเดียวนะครับที่ไม่โดนนะครับ เดี๋ยวชิ้นต่อไปนะครับ
อย่าทวงเวลาครับเอาไหน
เดี๋ยวดิ เอาไหนดิ
เอาเนี่ยเอาเอา
ฮะ
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยเอามาให้สองอันวะ
มา
เฮ้ยพริกเผ็ดนะ
ไม่เป็นไรมากินเลย
เดี๋ยวกินมะนาวก่อนก็ได้
อย่าทวงเวลาครับเจ็บ
กินกินมะนาวก่อนก็ได้ครับ
เอาเอาไหนก็ได้
พริกพริกพริกที่หลังพริกว่าปิดรายการอ่าโอเค
เออมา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  อ่า
เดี๋ยวกินพริก
เปลี่ยนอีกแล้ว
ถอดออกนั่นเนี่ย
โอเค
อ่ะ
เอา มะนาวก่อน อ่าถือพริกกันคนละอันถือพริกกันคนละอันอ่า
อ๋อ
รอมะนาวก่อน
ไอ้ไอ้ตรงตาไม่เท่าไหร่อะจมูกเลย
มา
เฮ้ย
มะนาว
เฮ้ย
ผมจองไว้แล้วครับ
แหมมือมันเร็วซะจริง
กินทั้งเปลือกมันได้ไหมมันขมนะ
นั่นแหละ เดี๋ยวชั่น
กินทั้งเปลือกเปลือกเลย
ฮะ
กินหมดเลยเหรอ
กินหมดเลยครับ
กลืนเลย
กินครับ
มันกลืนได้เหรอ
กินได้เปลือกมะนาวกินได้ อ่ะปรบมือหน่อยดิ
ขยับได้ ขยับถ้าขยับเยอะมันเจ็บ
เอาครับมะนาวนะครับ เอามะนาว
อ่ะ
เอาช่วยมะนาว
เอา
เอา
มองกล้องมองกล้อง
เออแดกแล้ว
เอานะครับมะนาว
เอามะนาวครับนับ หนึ่งสองสาม
โอ้ย โอ้ย อือหือกลัวกลัว
ออกอาการแล้ว ออกอาการแล้วครับ
ไม่ไหวครับ เปลือกมันคม
อ่า
ไม่เคี้ยวครับไม่เคี้ยว
มันเคยไม่ได้มันเขียวหมูกอ่ะ
เดี๋ยวครับ
กลืนแล้วครับผมกลืนแล้วผมกลืนแล้ว
โอ้โหรีบเตรียมจังเลยเนี่ย อ๋อ อ๋อหวานครับ อ๋อรสชาติล้ำลึก
มันชิ้นใหญ่จังวะ
ไม่ไหวก็คายทิ้งครับไม่ไหวก็คายทิ้ง
ไม่ไหวก็คายทิ้งครับ ไม่ไหวก็คายทิ้ง
ไม่ไหวก็คายทิ้งครับ
โอ้ย
หันหน้าหากล้องแล้วเคี้ยวเคี้ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อน
เขียว
เคี้ยวอืมเดี๋ยวล้ำลึก ประวิงเวลากินช้า
คนรอทรมานนะตอนเนี้ย
เอาลงก็ได้ก็ได้
เออ หกอันครับ
ผมขอสีฟ้าอีกสามอันนะ
อ่า
เออ
อ่า สรุปว่ารอบนี้ผมไม่โดนคนเดียวนะครับ อืมเก่งครับ มาเอาวันนี้ก่อนเลย
อ๋อย
ตรงหูก็เจ็บ นานๆไปเจ็บครับ
แล้วกูเลือกซื้อเลยนะ
นี่ไงหนีบสิวเลย
แล้วกูเป็นคนเลือกซื้อมึงคิดดูซื้อมาฆ่าตัวเอง อ้
เอา
อือ
าว
ตรงไหนอ่ะให้เลือกอ่ะ
ฮะ
เอาตรงไหน ให้เลือก จะเอาโดนตรงไหนครับ
นี่ชอบหนวด
ฮะ
เอาโดนตรงไหน
เอาเอาเอาหูอีกข้างได้
อ่าก็ได้
อ่าเอาเรามาที่ชิ้นสุดท้ายกันเลยดีกว่า ชิ้นสุดท้ายครับพริกนะครับนี่ครับเม็ดโตๆเลยครับ
มา
พริกนะครับนี่ครับเม็ดโตเลยนะครับนี่ครับ
นี่เหรอ
นี่อ่าเม็ดโตๆเลยครับพริก นะครับ
วัดกันดิ
นี่ครับโอ้โห เท่ากันครับ
เข้ากัน
นับสามสอง
ลิ้นเดี๋ยวลิ้นชาไปแล้วเนี่ย
<laughs> ตอนเช้านี่แหละ
พริกนะครับ นะครับ
สิครับ
นับ สามสองหนึ่งเคี้ยวครับ
โอ้
หมดแล้ว
คิดว่าเรามาทำอะไรอยู่วะ
หมดแล้ว
ไม่ออกอาการนะครับ จิ๊บจิ๊บพริกอะไม่เห็ดหรอก
ครับ
อืม ซีดซีดไหมซีดไหม
สรุปได้ว่านะครับ นี่นะครับคนนี้ครับโดนเยอะสุดนะครับ อ่าเดี๋ยวมีเรามีบทลงโทษนะครับ
เอากูว่าทรมานชัดๆ
โอ้ยตอนนี้ครับ
ผมพอรอคนสุดท้ายนะครับ โอ้ยปนเลย
เอาดีไหมวะดึงอะ ดึงอะ ได้ไหม
กูว่าเจ็บว่ะ
อืม
ฮะ
<laughs> นั่นแนวอาการ
เอาไหมดึงดึงอย่างนี้ได้ไหมดึงปึ๊ดอย่างนี้
เออ
มึงบอกไม่เจ็บไหม
ดึงได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
อย่างเงี้ย
เงี้ยเงี้ย
เอออันนี้เจ็บ
โอ้ย อืม
โอ้ยเจ็บครับ
ไม่ไม่ครับดึงดึงดึงฝั่งเดียวครับ
อ๋อดึงดึง
นี้เลย อืม บอกความรู้สึกหน่อยได้ไหมครับ เผื่อท่านผู้ชมอยากรู้อ่ะ อ่ะ
ข้าวมันเถอะครับ
<laughs> ยอมตายเลยเหรอ
ไม่ทรมานเลย
อืม
ทุกที่จะตลก
อ่าฮะ
อันนี้ตลกไม่ออก
ร้องไห้ละ
ครับ
เผ็ดครับตอนนี้เริ่มเผ็ดแล้ว ครับก็ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการลงโทษนะครับนั่นคือ ดึงออกมาเลยนะครับ เจ็บไหมครับ ตอบผมคุณตอบผม
อืม
เบลอไปหมดละ
โอเคครับ น้องๆก็อย่าไปทำตามมันนะครับ นี้พวกพี่มาเล่นให้ดูนะครับ ครับ
อยากให้ทำอะไรก็บอกมาแล้วกันนะครับ
โอเคเม้นเลยเม้นที่ใต้คลิปนะครับ ครับใครชอบคลิป แบบนี้นะครับหรือว่าคลิปที่เราทำอาหารนะครับ ก็ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะครับ อย่างน้อยเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ สำหรับวันนี้พวกเราสามคนฮากเลือดไปเตอร์นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บายครับ
บาย
บายครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วย